สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ รวม2วิธี ต่อเชือกนะครับด้วยเงื่อน ผีเสื้อ Butterfly Bend นั่นเองครับ ซึ่งวิธีต่อเชือกแบบนี้เนี่ยเมื่อต่อมาแล้ว มีความมั่นคงเหนียว แก้ออกง่ายนั่นเองครับ ซึ่ง การต่อเชือกที่ควรคำนึงก็คือเวลาเรา ใช้งานเสร็จถ้าเราแก้ง่ายเนี่ยเราควรที่จะนำไปใช้ นะเพราะมันสะดวกรวดเร็ว นะครับในการแก้นั่นเองครับ วิธีทำวิธีแรก นะครับเรามาดูกันเลยครับ เราขมวดเชือกเป็น overhand แบบนี้ ของฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเลข6หลังจากนั้นนำเชือกที่จะต่อเนี่ยมาสอดจากบนลงล่าง นะครับ แล้ววิ่งขึ้นมา ทับบนเชือกวิ่ง บนเชือกหลัก ของเส้นสีแดง จะเป็นลักษณะนี้ จะได้เป็น หูคล้องกันแบบนี้นะครับหลังจากนั้น ใช้ปลายเชือกวิ่งทั้งสองเส้นเนี่ยขาวแดงเนี่ย สอดจากข้างหลังมาข้างหน้า ก็เหมือนเงื่อน overhand คล้องกันนั่นแหละครับ แล้วก็ดึงจัดเข้าที่เลยครับ เราก็จะได้เงื่อนต่อเชือก ด้วยเงื่อนผีเสื้อ Butterfly Bend วิธีสังเกตว่าเป็นเงื่อนผีเสื้อไหม อยู่ที่เชือกหลักทั้งสองเส้นเนี่ยจะขนานกันในห่วง overhand แบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ไขว้กัน ครับ นี่วิธีแรกต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน ทำเป็น ขมวดเชือกเป็นห่วง overhand รอไว้แบบนี้ วิธีนี้เราก็จะวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้าเช่นเดียวกัน นะครับ เมื่อคู่นี้เราวิ่งจากข้างหน้าไปข้างหลัง นะครับวันนี้อันนี้เงื่อนนี้ เราจะวิ่งจากข้างหลังมาข้างหน้า แล้วใช้เชือกวิ่งวิ่งขึ้นมาทับบนเส้นหลักแบบนี้ แล้วก็เช่นเดียวกัน สอดจาก ข้างหลังข้างหน้า ทั้งสองเส้น เราจัดดึงเข้าที่ เห็นไหมครับเราก็จะได้ เงื่อนต่อเชือก จากเงื่อนผีเสื้อ Butterfly Bend ทั้งสองวิธี ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย ซึ่งสองวิธีนี้เนี่ยต่างกันตรงที่ สอดไปข้างหน้า ของเชือกต่อและสอดจากข้างหลัง มาข้างหน้านะครับ แล้วสอดจากข้างหน้าไปข้างหลังนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ